ในช่วงที่ชะงักอยู่นั้น ก็มีแกลเลอรี่สองเจ้าติดต่อเข้ามาพร้อมกัน <laughs> ผลตอบรับ จากงานที่แบบไม่เคยมีใครเหลียวแล เอางานเก่ามาแสดง มันก็ถือว่าดีขึ้นนิดนึงอ่ะ คือในแง่มันมีคนดูอ่ะ คือคนดูเขาอาจจะไม่ได้มาดูงานเราหรอก เพราะว่าตอนนั้นแสดงร่วมกับศิลปินอีกสองคน เขาก็แบบเขาอาจจะมาเพราะ มาดูงานคนอื่นและเราแสดงด้วยอะไรเงี้ย แต่มันก็แบบอย่างน้อยมันก็มีคนดูอ่ะ เพราะว่าที่ผ่านมามันมีแต่มันไม่มีใครสนใจมันไม่มีคนมาดู
อืม
แต่อันเนี้ยมันแบบพอมันมีการจัดการที่มันเป็น ระบบ มันมีคนดูจริงๆมีการซื้อขายเกิดขึ้นจริงๆแม้จะไม่มาก
อืม
แต่มันก็แบบ เป็นครั้งแรกที่แบบ รู้สึกว่าแบบ อาจจะเป็นอาชีพได้อะไรเงี้ย มันมีงานชิ้นหนึ่ง ที่ เป็นรูปแมว ซึ่งเราวาดเก็บไว้ นานแล้ว แล้วพอดี ได้มาโชว์ นิดๆหน่อยๆ คือแบบเราวาดแมวที่แบบตายไปอ่ะ
อื
เป็นแบบรูปเหมือนแมว
ม
เหมือนจริง ปรากฏว่า เป็น คนชอบรูปนั้นเยอะมากแบบว่า โอ้โหสวยมากอะไรเงี้ยมีอารมณ์อะไร คนชอบรูปแมวเยอะมากแล้วก็ขายได้ด้วย แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เราต้องทำอะไรที่มันขายได้อะในช่วงนั้นอะเพราะว่าเรามาอยู่ในระบบแกลเลอรี่อะ ซึ่งเขาทำธุรกิจใช่ไหม ถ้าเราทำอะไรที่มันขายไม่ได้อะ เราอาจจะไปไม่รอด อันนี้หนึ่ง และอันที่สอง curator เขาก็แนะนำให้เราแบบวาดสัตว์ วาดรูปสัตว์ อันที่สามในช่วงที่ยังสับสนน่ะที่ยังไม่รู้ว่า จะเดินหน้าต่อไปในทิศทางไหนอะ เราขอทำไอ้อันที่มัน ทำได้ดีอะ ไปก่อนก็คือเลยวาดชุดแมว อารมณ์หลักในชุดนี้ก็คือความโกรธ
จริงว่าแต่มันน่ารักนะ
จริง มันเป็นแมวน่ารักแต่ว่า ธีมหลักของชุดนี้คืออารมณ์โกรธ
กดไลค์เหรอ
ไม่เชิงโกรธเรียกว่าไม่พอใจดีกว่าไม่พอใจโลกอ่ะ คือแบบว่า มันเหมือนแบบกูทำงานมาแทบตาย ไม่มีใคร เห็น กูวาดรูปแมวรูปเดียว แม่งแบบขายได้ <laughs> มีแต่คนชม
มันเป็นแค่ประชดหรือเปล่า
มันแบบว่าเหี้ยอะไรวะเนี่ย แล้วก็เลยแบบ แต่พอเราตัดสิน คือเราก็ชอบวาดรูปแมวชอบแมวแล้วก็ชอบวาดรูปแมวแล้วก็รู้สึก อยากวาดแมว แต่พอมันมีอารมณ์นี้ปุ๊บ แมวกูต้อง แมวกูต้องไม่ใช่แบบแมวน่ารักอ่ะ กูจะไม่น่ารักกับพวกมึงอะไรเงี้ย <laughs> มึงชอบแมวใช่ไหม กูจะไม่ใช่แมวน่ารัก
ตอนนั้นเราก็เลี้ยงแมวอยู่ใช่ไหม
เลี้ยง
ตอนแรกตัวแรกมันตายไปที่เราเขียนถึงแล้วตอนหลังก็มีอีกตัวใช่ไหม
มันมีเราเลี้ยงมาอยู่แล้วเรื่อยๆนี่มันก็มีแมวน่ารักเลยแหละแต่มันจะปกคลุมไปด้วยความไม่พอใจมันจะมีแบบดุๆอะไรเงี้ย มันจะมีอารมณ์นั้นอยู่
ส่วนใหญ่มันแมวของเราตัวนั้นชื่ออะไรนะ
ชื่อน้อย
แต่ตัวนั้นจะชื่อน้อยๆที่อยู่ในซีรีส์แมวหวย
มันวาดจากความรักจริงๆอ่ะ เพราะมันเป็นแมวเราจริงๆอ่ะ คือแบบว่าการจะวาดรูปสักรูปหนึ่งมันก็ต้องใช้พลังงานใช่ไหม แล้วแบบความคิดถึงความอะไรเงี้ยมันก็ทำให้วาดได้ แต่แบบตอนนั้นก็เอ๊ะเราจะวาดแมว ได้เหรอวะรูปใหญ่ๆอะไรเงี้ย แต่มันก็วาดได้เพราะมันมีแรงผลักดันอะไรเงี้ยมันก็วาดได้แล้วก็แบบ วาดได้ดีกว่าเดิมก็เลยรู้สึกพอใจ ไม่ได้ขายดีเปรี้ยงป้างแต่ก็พอขายได้แต่เรื่องในแง่คนดูโอ้โห ได้ออกทีวีช่องนู้นช่องนี้ แล้วก็มีหนังสือนู่นเล่มนู้นเล่มนี้ ก็เยอะเยอะเยอะกว่าที่เคยดูมาทั้งหมด
ใช่ไหม
โอ้โหความรู้สึกตอนนั้นก็คือไม่ใช่รู้สึกดีเลยนะ รู้สึกเศร้ารู้สึกเฟลเพราะว่า ไอ้สิ่งที่เราชอบจริงๆที่เราตั้งใจทำอ่ะ มันไม่สำเร็จเลยอ่ะ แต่พอวาดอะไรที่แบบว่า ตามความชอบของ มหาชนอ่ะมันสำเร็จ แบบคนละเรื่องกันเลยอ่ะ เราก็เลยแบบ โอ้โลกมันเป็นแบบนี้เอง มันเหมือนปลงมันเหมือนปลงอ่ะ ว่าแบบโอ้ความจริงของโลกก็เป็นแบบนี้แหละอะไรเงี้ย แต่ก่อนหน้านี้แหละโลกอ่ะมันจะเป็นชุดเล็กๆชุดหนึ่ง ก็คืออัน มินิมอล ในแง่กระบวนการอ่ะ ต่อจากความตายมารือดวงจันทร์มันเหมือนเป็นการขึ้นเฟสใหม่ของเราอ่ะ อย่างที่เราบอกว่าพอเรามาอยู่ในเมืองที่มันปุงปังปุงปังเราต้องปรับตัว ไอ้ชุดนี้มันคือการปรับตัว มันคือเราทำตามใจตัวเองอ่ะแต่ว่าตามใจตัวเองในแง่นี้คือเหมือนเราค้นหาว่าแบบค้นหาวิธีการว่าแบบ
ตอนนี้ได้ทำละ
<laughs> การมาอยู่ ในสภาพแวดล้อมแบบนี้เรายังจะทำงานได้ไหมอะไรเงี้ยเหมือนจากทำงานอยู่ในชนบทใช่ไหมพอมาทำงานกลางทุ่งพอมาทำงานกลางเมืองหลวง สไตล์มันจะเปลี่ยนไปอ่ะ มันจะมีความกดดันอะไรบางอย่างความกดดันของอาชีพความกดดันของคนดูความกดดันพวกนี้มันมีผลมากต่อการทำงานและจุดนี้มันทำให้เราเห็นว่า งานศิลปะมันเปลี่ยนไปตาม ชีวิต เราอะ เนื้อหาในมินิมอลมันก็คือทุกรูปมันจะมีไข่เป็นรูปไข่
ใช่
ซี่อยู่ใน ไอ อะไรที่มันเหลี่ยมๆอะไรเงี้ย คือในช่วงนั้นน่ะเรารู้สึกว่าเราวาดอะไรที่มัน อิสระไม่ได้เลยอะ เราเลยรู้สึกว่า มันต้องเริ่มแบบ สถาปัตย์อะ มันเหมือนหัดวาดรูปใหม่เลยตอนนั้นอะ คือไปวาด free form อะไรเนี่ยมันวาดไม่ได้จริงๆต้องขึ้นจากกล่องอะ
แต่คราวนี้
มันถึงขั้นนั้นถึงขั้นต้องขึ้นร่างขึ้นรูปจากกล่องอะขึ้นไอเดียจากกล่องอะกล่องโง่ๆอะ
อืม
แล้วก็แบบว่า มันยังมีสิ่งที่แบบ บอบบางสุกสกาว อยู่ อย่าให้มันตกมาแตกอะไรเงี้ย
อืม
แต่ไข่ ในความรู้สึกของเราคือมันเป็นสิ่งที่แบบ ชีวิตอะ ที่ต้องรักษาไว้อะที่มันบอบบางอะไรเงี้ย
อืม
ต้องรักษาไว้ต้องประคองไว้ให้ดีต้องผ่านช่วง หัวเลี้ยวหัวต่อนี้ไปโดยที่แบบอย่าให้ชีวิตนี้มัน แตกสลาย สิ่งล้ำค่าของเราอะไรเงี้ยอยากจะวาดให้มันกลมที่สุดอะไรเงี้ยให้มันส่องสว่างที่สุดอะไรเงี้ย
อืมอ่า
แล้วมันจะมีแบบ โอ้มันรูปที่เราชอบมากๆในชุดนั้นก็คือไข่ที่มันโดนเฉือนน่ะ แล้วมันต้องกลับมาประกอบกันใหม่อ่ะแล้วมันจะเบี้ยวๆอ่ะ อันนั้นคือรูปที่เราชอบมากไง มันจะมีไข่ที่แบบเหมือนจะเต็มใบแต่มันคนละใบกันนี่หว่า
อืม
มันเป็นไข่ที่แบบโดนเฉือนไปแล้วทีหนึ่ง มันประกอบกันใหม่แต่มันไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย มันเหมือนเราโดนเฉือนไปแล้วทีหนึ่ง <laughs> เรา
มันไม่มีทุกอย่างไม่เหมือนเดิมซ่อมมันก็เหมือนเดิม
พยายามจะกลับมาใหม่ ไม่รู้มันคงไม่เหมือนเดิมพยายามจะกลับมาใหม่
อืม
งานชุดนี้แหละโลกมันตรงตัวมากเลย คือแบบโลกมันก็เป็นเช่นนี้แหละ เองจะ ชอบหรือจะไม่ชอบมันก็เป็นแบบนี้แหละจะยอมรับมันได้ไม่ได้มันก็เป็นแบบนี้แหละ คนเขาจะชอบงานแบบไหนมัน ไม่ใช่เรื่องของมึงอะไรเงี้ย มึงต่างหากต้องอยู่ให้ได้อะไรเงี้ย คืออารมณ์ในงานชุดนี้มันจะมีความปลง ความเศร้าแบบไม่ฟูมฟาย แล้วก็ ความรู้สึก เข้าใจอะไรมากขึ้น ในแง่มุมมองทางศิลปะ จากเดิมที่โฟกัสแต่ตัวเอง ทำงานเพื่อตอบสนองตัวเอง 100% คราวนี้เราเริ่มถอยออกมาแล้วก็แบบว่า เริ่มนึกถึงคนดูว่าเขาจะเข้าใจงานเราเป็นในทางไหนอะไรเงี้ยเริ่มแคร์คนดูมากขึ้นว่าแบบ เขาจะ เข้าใจสิ่งที่เราทำหรือเปล่าอะไรเงี้ย งานมันก็จะเปลี่ยนไปมากเลยเปลี่ยนไปแบบว่า งานมันจะเข้าใจง่ายขึ้น สัญลักษณ์อะไรที่วิธีการสื่อสารมันจะชัดเจนขึ้นตรงไปตรงมามากขึ้น เราอยากสื่อสารมากขึ้นมันเป็นความรู้สึกอยากสื่อสารจริงๆคราวนี้จากเมื่อก่อนอ่ะมัน เมื่อก่อนทำงาน มันไม่ได้ เริ่มจากความอยากสื่อสารอยากบอกอะไรเลยมันเริ่มจากอยากค้นหา ตัวเองอะไรเงี้ย แต่อันนี้มันมีความอยากสื่อสารเข้ามามันก็เลยต้องคิดวิธีสื่อสาร รูป นกรูปม้า รูป เลี้ยงผามีรูปอะไรอีกอะแมว จากเมื่อก่อนจะเป็นตัวประหลาดอะไรก็ไม่รู้
อืม
คนดูก็แบบ ตัวอะไรวะอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้แบบอย่างน้อยเขาก็รู้แล้วว่าเอ๊ะเนี่ยมันตัวอะไร ม้าหัวขาดเนี่ยมันเหมือนกับว่า มันเป็นความรู้สึก ที่ม้านอนอยู่ตรง แสงไฟสว่างจ้าเป็นวงกลมอ่ะ คือแบบ ชื่องานก็คือ ข้าถูกสังหารด้วยแสงไฟ ที่ทำรูปนี้มันเหมือนแบบว่าการที่เราอยู่ในสปอตไลท์สปอตไลท์มันฆ่าเราอะไรเงี้ย
อืม
สปอตไลท์มันเฉือนเรา นกกับหนูอะไรเงี้ย ผู้หญิงกับหนูผู้ชายกับนกอันนั้นน่ะตั้งใจทำให้มันแบบดูใสๆดูแบบว่า เหมือนภาพประกอบนิดนึงอ่ะอันนั้นคือไม่ได้คิดอะไรเยอะ แค่รู้สึกว่าแบบมันสะท้อนความโดดเดี่ยวความที่แบบว่าต้องเป็นเพื่อนกับสัตว์อะไรเงี้ย แต่อย่างไอ้รูปนกอ่ะอันนี้รูปนกเนี่ยเราหลายคนอาจจะ เข้าใจผิด รูปนกที่มันหลายๆตัว
อืม
หลายๆตัว เป็นนกเหมือนซ้ำๆกันอ่ะ บางคนดูว่ามันเป็นนกแบบ รูปนี้ดูเบาสบายดีนะนกบิน แต่จริงๆนกมันแบบนกมันก๊อปปี้กันไปหมดเลยอ่ะ มันเหมือนนกมันเป็นสัญลักษณ์ของความอิสระใช่ไหม แต่ว่าแบบ อิสระที่แบบ ถูกกำหนดมาแล้วให้อิสระอะไรเงี้ย มันเหมือนเป็น NPC อะไร NPC ในเกมอ่ะ